กระซิบนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง plan ในอนาคตของไอตาเนี่ยไอตาจะมีสินค้าอะไรออกมาบ้าง ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้เวลาคิดค้นมานานกว่า สาม ปีแล้วนะคะทุกคนรวบรวมแบบอเวนเจอร์อะคือเช็ดหน้าสะอาดไม่เหนียวเหนอะหนะเช็ดตาได้บำรุงผิวด้วยเฮ้ยมันเค็มแรงไปปะวะ และทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่าเคล็ดลับความขายดีของร้าน EYETA Beauty
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับดิฉันนะคะอายตานักธุรกิจสาวท่านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นนักธุรกิจที่ออกสาวท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้อยากจะแอบมาเมาท์มอยเนื่องในโอกาสที่แบรนด์อายตาบิวตี้บางคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูเลย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแบรนด์อายตาเนี่ยตาตั้งชื่อว่าอายตา Lashes ค่ะเพราะว่าเราเริ่มมาจากการขายขนตานั่นเอง แต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอายตาบิวตี้แล้วนะคะ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี่แหละค่ะ เราจะมีอีกหลายสินค้าออกมาบอกเลยว่าในหมวด beauty สนุกสนานเป็นทั้งแบบของเล่นสนุกสนาน แล้วก็มีทั้งพวกสกินแคร์ด้วยนะคะ ในหมวด beauty ทั้งหมดเนี่ยมีได้ออกมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้ลองเล่นแน่นอน วันนี้ก็เลยอยากจะมาแอบกระซิบนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง plan ในอนาคตของไอตาเนี่ยไอตาจะมีสินค้าอะไรออกมาบ้าง งั้นเรามาขอปูเรื่องกันนิดนึงนะคะ แบรนด์ไอตาบิวตี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยสินค้าหลักก็จะมีขนตาแม่เหล็กไอตาบิวตี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ผ่านมาหลาย gen แล้วนะคะ ไอตาเนี่ยขายมาประมาณถ้าจะไม่ผิดปีกว่าๆแล้วก็เริ่มจากขนตาแม่เหล็กเลยนะคะ จากตอนแรกมีแค่ สาม เบอร์ก็เพิ่มเป็นตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปด เบอร์แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอายไลเนอร์แม่เหล็กการพัฒนารุ่นปรับเปลี่ยนกล่องตาม feedback ของลูกค้าเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นขนตาแม่เหล็กที่แกนแม่เหล็กเนี่ยไม่มีแป้นแม่เหล็กต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาผนึกแม่เหล็กเข้าไปในแกนเลยนะคะ สวยเนียนเหมือนขนตาปลอมทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาติดก็จะดูสวยแล้วก็เรียบเนียนยิ่งกว่าเคยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ Easy Liner เป็นอายไลเนอร์ผสมกาวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับขนตาแม่เหล็กก็ได้หรือว่าขนตาปลอมอื่นๆก็ได้ บางทีแบบซื้อตัวนี้ไปใช้กับขนตาปลอมที่ไม่ใช่แบรนด์ของไอตาก็ได้นะคะสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะคะ แล้วก็จะมีสินค้ารองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น glitter eyeshadow นะคะ ที่ตามีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีพวกอายไลเนอร์แม่เหล็กที่ขายแยกนะคะ มี แหนบที่ช่วยติดขนตานะคะ แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งของไอตาเนี่ยจะเรียกว่าไอตาบรานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าหลักของไอตานะคะ ก็คือแผ่นแปะจุกนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าสาวๆสมัยนี้บางคนอาจจะไม่ได้อินการใส่บราต่อไปแล้ว ก็คือจะแปะจุกเพื่อไม่ให้น้องแบบโผล่ออกมาอะไรอย่างนี้เวลาเราใส่เสื้อโนบราหรือว่าเราใส่เสื้อใส่เดี่ยว เสื้อแบบเกาะอกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือบราปีกนกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสองแบรนด์หลักๆที่ไอตาทำนะคะ ไอตาเนี่ยก็ขายหลากหลายช่องทางนะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็น Facebook เนี่ยแหละนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าไปดู Facebook Fanpage ของไอตาทั้งสองแบรนด์ได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามีแอดมินคอยตอบ แต่ว่าร้านไอตาเนี่ยไม่ได้จะต้องรอแอดมินตอบอย่างเดียวนะคะ ด้วยความที่เรามีจำนวนลูกค้าเยอะมากทักมาหากันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่าที่อยากจะซื้อเพิ่ม นอกจากจะจ่ายเงินผ่านแอดมินโอนจ่ายแล้วเนี่ยไอตายังใช้บริการนี้ด้วยค่ะ Facebook Pay นะคะ ขอบอกเลยว่า Facebook Pay นะนะคะ เป็น key สำคัญที่ทำให้ร้านไอตาเนี่ยทำยอดได้เยอะ ลูกค้าจ่ายเงินได้ไว แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกในการจ่ายเงิน แล้วก็สะดวกรวดเร็วไม่ว่ากับทั้งแม่ค้าเอง แล้วก็ลูกค้าเองเดี๋ยวไว้เรามาเมาท์มอยในเรื่องของเคล็ดลับตรงนี้กันค่ะเรามาเข้าเรื่องนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยจะมีสินค้าอีกหลายตัวเลยนะคะ ที่กำลังจะออกมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่กำลังพัฒนากันอยู่ แอบเมาท์มอยกันหน่อยมาเริ่มกันกับตัวที่ไอตาใช้เวลาในการคิดค้นลองทำทดลองสูตรพัฒนาสูตรนานที่สุดเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะเขาเป็น cleansing pad นั่นเองค่ะ cleansing pad ตัวนี้นะคะไอตาเนี่ยได้ไอเดียมาจากของแบรนด์เกาหลี คือเราชอบไอเดียที่ว่ามันอยู่ในแผ่นสำลีมาแล้ว แล้วมันเช็ดได้เลย แต่ทีเนี้ยพอไอตาลองมาหลายๆแบรนด์อะเราชอบไอเดียของเขาชอบความสะดวกของเขา
แต่แบบเออแบรนด์นี้อาจจะเหนียวไปแบรนด์นี้อาจจะเช็ดได้ไม่สะอาดแบรนด์นี้เช็ดตาไม่ได้แสบแบรนด์นี้เช็ดปากแล้วขมอะไรเงี้ยแบรนด์นี้เช็ดแล้วหน้าแห้งเผือดอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าเราอยากเอาไอเดียนั้นอะมาพัฒนาให้มันเหมาะกับผิวคนไทยต่อ แล้วไอตาเป็นคนที่บางทีออกไปถ่ายงานข้างนอกที่สตูดิโออะไรเงี้ยบ่อย แล้วแบบระหว่างทางกลับบ้านบางทีนั่งแก๊ปนั่งอะไรอะเราอยากจะเช็ดหน้าแล้วอยากจะถึงบ้านแล้วอาบน้ำเลยได้ปะซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้เวลาคิดค้นมานานกว่า สาม ปีแล้วนะคะทุกคนมันน่าจะสิบกว่าเวอร์ชั่นได้แล้วอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในที่สุดเราก็ได้สูตรที่ไอตาชอบมากๆแล้ว หวังว่าตัวนี้จะคลอดมาให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะตื่นเต้นกับตัวนี้เหมือนที่ไอตาตื่นเต้น ตัวที่ไอตาทำเนี่ยไอตาเหมือนแบบเรียกว่ารวบรวมแบบอเวนเจอร์อะคือเช็ดหน้าสะอาดไม่เหนียวเหนอะหนะเช็ดตาได้ เช็ดเครื่องสำอางติดทนได้ แล้วก็ไม่แสบตาด้วยเข้าปากไม่ขมด้วย แล้วก็บำรุงผิวด้วย เฮ้ย มันเค็มแรงไปปะวะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะแบบว่าอุ๊ยทำไมยายตาแบบไม่โชว์ให้มันชัดๆ ถ้าชัดมันก็เห็นสูตรเห็นโรงงโรงงานสิคะทุกคน หน้าตามันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆอะตัว ผลิตภัณฑ์จริงๆของมันอะหน้าตาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ตาลองมาประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มบำรุงขนตาและขนคิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบางคนจะแบบเออจะรู้ได้ไงมันได้ผลไม่ได้ผลเธอก็แค่เอาสารสกัดอะไรมายัดยัดใส่ no ไอตาถ่ายรูปขนตาตัวเองไว้จริงๆไอตาถ่ายรูปก่อนลองใช้แล้วไอตาก็ถ่ายรูปเปรียบเทียบว่ามันดีขึ้นไหมเพราะเราไม่อยากโกหกบอกให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยเราลองใช้แล้วมันนี่ด้วยมันดีขึ้นจริงๆขนตามันดูหนาขึ้นดูแข็งแรงขึ้นดูยาวขึ้นแล้วเราก็
เอาให้เพื่อนที่ขนตาบางเอาไปลองใช้ด้วยหลายคน เก็บภาพอะไรรีวงรีวิวรวบรวมมาลึกอยู่แล้วโรงงโรงงานเขาก็มีการทดลองแล้วก็พัฒนาสูตรด้วยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเพราะว่าต้องพูดกันตามตรงเลยนะ พวกเซรั่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช้แบบสอง week สี่ week แปด week แล้วมันเห็นผลเลย
ยิ่งถ้าบางคนที่แบบเหมือนเส้นขนไม่ได้แข็งแรงมากหรือขนตาบางมากๆมันใช้เวลาในการเห็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตาใช้เวลานานมากๆเพื่อที่จะให้มั่นใจว่ามันใช้ได้จริงเห็นผลจริงและเห็นผลกับทุกๆคนจริงๆแล้วก็อ่อนโยนไม่ระคายเคืองนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้รอกันจริงๆสำหรับตัวนี้บางคนจะแบบหล่อนขายขนตาปลอมแล้วหล่อนมาออกเซรั่มบำรุงขนตาทำไมเดี๋ยวคนเขาขนตาสวยเขาก็ไม่ต้องซื้อขนตาปลอมหล่อนแล้วสิไอตาไม่ได้มองแบบนั้นไอตามองว่าอะไรที่มันจะช่วยแบบให้เราดูดีขึ้นให้มันสวยขึ้นน่ะไอตาสนับสนุนไอตา happy เอาถ้าคุณซื้อเซรั่มอันนี้แล้วขนตาคุณดีคุณไม่ต้องซื้อขนตาปลอมดิฉันก็แล้วแต่คุณเลยหน้าที่ของไอตาคือการพัฒนาสินค้าให้ดีที่สุดนะคะเพื่อให้ลูกค้าใช้แล้วแบบได้ผลดีที่สุดค่ะเฮ้ยมันมันเวอร์มันขายอะไรขนาดนั้นขนาดนั้นของยังไม่ได้แบบแพ็กเกจจริงเลยนะเนี่ย <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นค่ะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ตื่นเต้นมากๆนะคะที่เห็นมีสี่ขวดเพราะว่าไอตาตั้งใจว่าจะทำสี่สีแต่จริงๆไอตาอยากได้สักแบบห้าสีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีสีรองพื้นแบบหลายๆสีเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่บางช่วงก็ผิวเข้มบางช่วงก็ผิวอ่อนแล้วเราเป็นคนผิวเข้มด้วยบางทีแบบบางแบรนด์ออกรองพื้นมาสามสีไอตาใช้ไม่ได้ไอตาเลยรู้สึกว่าอยากให้รองพื้นมันมีหลายสีหน่อยอะไรเงี้ยไอตาอยากให้ผู้หญิงไทยมีตัวเลือกในการใช้รองพื้นซึ่งตัวนี้เนี่ยไอตาให้โจทย์โรงงานไปว่าไอตาอยากได้รองพื้นที่หนึ่งเกลี่ยง่ายคนที่แต่งหน้าไม่เก่งก็สามารถเกลี่ยได้โดยไม่เป็นจ้ำๆเกลี่ยได้ดูผิวสวยสามารถคุมมันได้ดีแต่ finish ผิวต้องไม่ matte และดูหนาเตอะจะต้องดูมีความเป็นธรรมชาติคำว่าปกปิดแต่บางเบาต้องเป็นคำนี้โจทย์ยากมากตอนนี้โรงงานก็คือสาปแช่งดิฉันแล้วนะคะแต่ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับไอตาต่อไปนะคะหวังว่าจะมีรองพื้นของไอตาให้เพื่อนๆได้ใช้กันแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าไม่เลิศจริงไอตาไม่กล้าออกค่ะเดี๋ยวคนด่า
เป็นกำลังใจให้ทางโรงงานด้วยค่ะ
เออไม่ใช่เป็นกำลังใจให้ตาเป็นกำลังใจให้โรงงานด้วยค่ะว่าเขาจะสามารถคิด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 คนอ่อนแล้วโจทย์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมจะต้องไม่อุดตันสิวไม่ขึ้นและจะต้องบำรุงผิว
คือ
ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ใกล้ฝั่งฝัน เออจะเรียกว่าใกล้เลยเหรอก็ก็ก็ใกล้ประมาณนึงแต่ก็ยังไม่ใกล้ เอองงปะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็น Press on Nails ค่ะ จริงๆในไทยเนี่ยมีอยู่บ้างแล้วนะคะ ที่ไอตาทำอ่ะ เพราะว่าไอตายังหาทรงที่ไอตาชอบที่ขายเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ ไม่เจอ แล้วก็แบบแบบเหมือนบางทีถ้าเราซื้อมาในแพ็คอะมันได้อุปกรณ์ไม่ครบ ไอตาเลยรู้สึกว่า
ฉันอยากได้ที่มันครบเป็นทรงที่ฉันอยากได้เป็นสีที่ฉันอยากได้กล่องหนึ่งซื้อมาอุปกรณ์ต้องครบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณภาพต้องดีด้วย
เนื้อเล็บเนี่ยจะต้องไม่บางเกินไป แต่ก็ไม่หนาเกินไปคือไอตาลองมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Asian หรือว่าจะเป็นแบรนด์ฝรั่งอะไรเงี้ยหลายๆแบรนด์มันดี แต่มันยังไม่มีที่ถูกใจเรา ก็ผลิตเองไปเลยสิคะ แต่ว่าตัวนี้ที่เราเห็นกล่องเนี่ยมันจะไม่ใช่ final กล่องคือโบโบเบเบ้มากเห็นกล่องโรงงานส่งอันนี้มาคือด่าเลยแบบทานโทษนะ ไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าหน้าตาที่จ่องจริงๆอ่ะจะไม่เหมือนอันนี้เลย แต่เขาบอกเลยว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักพวกแบบ press on nails มันเป็นอะไรที่แบบจริงๆสาวฝรั่งอ่ะใช้กันมานานมากแล้วแบรนด์ฝรั่งมีกันมาหลายปี แบรนด์แบบเกาหลีที่มาขายในไทยอะไรเงี้ยก็มีมีมาสักพักแล้ว แต่แค่ว่าสไตล์มันยังไม่ใช่เราเราเป็นคนแบบแซ่บๆซ่าๆเราชอบแบบเนี้ยเล็บที่มันดูแบบปลายมันจะเรียวๆหน่อย ชอบทรงเล็บที่ติดแล้วหรือว่ามีทรงเล็บนี้แล้วอ่ะนิ้วมันจะต้องดูเรียวสวย บอกเลยหน้าฉันเลยไงไม่รู้แต่มือฉันต้องสวย เออ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ที่ยังไม่ final แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ปรับพวกแบบวัสดุอุปกรณ์ artwork อะไรเงี้ยไปเยอะมากสวยมาก ได้ออกปีนี้แน่นอนได้เล่นปีนี้แน่นอน ไอตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากเลยนะคะ พวก accessory อะไรเกี่ยวกับ beauty ที่ถามว่าจำเป็นไหมฉันพูดตามตรงเลยว่าไม่ไม่ได้จำเป็นไม่ได้กินได้เหมือนข้าว แต่ถ้ามีก็เลิศนะอืมและทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่าเคล็ดลับความขายดีของร้านอายตามบิวตี้ในอนาคตจะมีแผนสินค้าออกมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องมีแบบในเรื่องของการจัดการระบบที่ต้องรองรับด้วยนะคะ ระบบดูดอะไรเงี้ยบ้านเราไม่มีนะคะ แต่เรามีระบบการจ่ายเงินที่หลากหลายค่ะ ร้านของไอตาเนี่ยนะคะมีหลายช่องทางนะคะ อย่างที่บอกคือไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Shopee นะคะ Line Shopping แต่ว่าช่องทางที่มีคนสั่งซื้อเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Facebook ไอตาเข้าใจเลยเพราะว่าทุกคนมี Facebook นะคะ เพราะว่ามันสามารถแชทคุยกับแอดมินได้ง่ายสะดวกแล้วก็สามารถจ่ายได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะสะดวกกับทั้งร้านค้าแล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าเนี่ยสามารถทักแชทคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถจ่ายเงินได้สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าร้านในตาเนี่ยมี Facebook Pay ถ้าใครเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่ามีแบรนด์เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เขาเป็นบริการรับจ่ายเงินผ่าน Facebook Messenger นั่นเองจ้า ซึ่งเราสามารถรับเงินได้ง่ายนะคะ แล้วก็หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตเดบิต เงินโอน คิว อาร์ Code ซื้อขายจบครบในแชทเดียวทำให้สามารถปิดดีลได้ง่ายนะคะ ปิดยอดได้เร็วแอดมินเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาคุยนาน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกช่องทางการจ่ายเงินได้ แล้วก็สำหรับลูกค้าเองเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะเขาสามารถเลือกช่องทางจ่ายได้เองเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเขาจะสะดวกทางไหนนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นการโอนผ่านธนาคารเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องมานั่งจำเลขบัญชีของร้าน ไม่ต้องส่งสลิปให้ร้าน เพราะว่าระบบเนี่ยจะส่งให้เอง แล้วก็ร้านค้าอย่างไอตาเนี่ยไม่ต้องกลัวสลิปปลอมด้วยจ้า เรียกว่าลดขั้นตอนการทำงานของทั้งแอดมินร้านค้าอย่างเรา แล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะ แถมเขายังมีการสรุปยอดรายรับอย่างอัตโนมัติด้วย ใครที่ขายของออนไลน์อย่างไอตาเนี่ยถ้าใครใช้อยู่ก็จะรู้ว่ามันสะดวกมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ใช้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ อยากจะแนะนำมากๆเลย เพราะว่าช่วยในเรื่องของระบบการขายหลังบ้านได้ดีมาก เนี่ยแหละค่ะวันนี้ตาก็มาเผย roadmap นะคะของแบรนด์ EYETA Beauty ให้ดูกันว่าปีนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็จริงๆแล้วแอบมีตัวที่คิดยังพัฒนาอยู่นิดนึง ยังไม่ได้มาเผยเผยแต่พวกนี้อีพวกที่เอามาให้ดูคือมีแน่มีนอน เพื่อนๆก็จะได้รอถูกตั้งตาถูกว่าเออจะจะมีเล็บนะคะ มีรองพื้นนะคะ มี cleansing แผ่นนะคะ มีแบบเอานั่นนี่นั่นนี่นะคะไอตาเนี่ยอยากให้ของของเราเป็นของที่แบบมันใช้ดีใช้ง่ายใช้สะดวกกับทุกคนราคาโอเค ไม่ได้ถูกเกินไม่ได้แพงเกินนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ support กันแล้วก็ตื่นเต้น look forward เหมือนที่ไอตาก็ตั้งตารอเมื่อไหร่ของเราจะได้ออกมาให้เพื่อนๆได้ลองนะคะสำหรับวันนี้นะคะตาก็แอบมาเผยกันแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่เมื่อสินค้าใหม่ออกตัวนะจ๊ะ กับไอตานะคะในลุยนักธุรกิจสาว โอ้โห จะเป็นธุรกิจสาวบางทีดิฉันยังพูดจาเป็นงานเป็นการไม่ได้เลยยังจะติดมุกในลุยออกสาวอยู่แล้วนะคะ แบรนด์เรามันเน้นสนุกสนานสดใสซับซาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันสำหรับวันนี้นะคะก่อนไปเลยนะคะ อย่าลืมใครติดตามกันใน Facebook Fanpage นะคะ กดไลค์แฟนเพจของไอตา แล้วก็ดูวิดีโอกดไลค์วิดีโอด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดโพสต์ใหม่ๆนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอนี้ผ่าน YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่ามีวิดีโอใหม่ก็จะได้ดูติดตามกันสำหรับวันนี้ตาไปแล้ว ซี อี โอ สาวของแบรนด์ EYETA Beauty ขอตัวไปทำงานแบบนึงนะยุ่งมาก แอบมาเมาส์มากกับเธอแค่แป๊บเดียว โอเค bye
If you wanna be loved, just be yourself.
ชิ้นถัดไปนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำยาหยอดตานะ ขวดก็จะคล้ายๆแบบเซรั่มขนคิ้วเมื่อกี้เนี่ยเป็น อุ๊ยเขาก็เห็นโรงงานหมดแล้วสิเนี่ยโอ๊ย